Music.
มาลุงไหมเนี่ย โอ้โห สูสีตายบ่อย เหมือนโดนยิงบ่อยฮะ พักมั้งไอ้เหี้ยพลังงานน่ะ โอ้โห สวยยิงไม่ทันจอเฮิร์ตก็ไม่สูงเลย ลุงไหมเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ยบุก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  sorry man แม่งมันอยู่แถวข้างๆนั่นนะเย่ละ โอ้โห กินแล้ว กินนมธัญพืชแล้วอันนี้เลยเหนียวคอยแต่ตั้งสติก่อน ไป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  เอียติด เออโอเค ว้าวทะลุไอ้สัตว์ โอเค อันนี้แบกกันมัน นะ อากายูเคนดิ แม่งระแวงจากวัวอันนี้นะ แม่งระแวงเหมือนเก่งเก่งจริงไอ้แค่ดูชัดเลย โอ้โห มาลุงไหมลุงไหมไปไปไป โอ้
Go B, go B, go B, go B.
ระเบิดประตู เฮียได้รู้ตัว โอ้ยสัตว์เอ้ยแสง แม่งไปไม่รุ่งเลย ไปมันเดินไปโง่ๆตายฮะโอ้โห ไปก็ยิงไม่ทันโอ้ย ถืออาก้าก็ไม่รุ่งเลยเฮีย ให้กูยศถึงถือกระบอกอาก้านั่นไงเช่น professional อาก้าเอาเงียบก่อน ลืมจุดแล้ว โอ้โหเซมิ แม่งเสมอไหมนี่เฮียเอ้ย อ่ะ S A S นะ
Don't don't equal last round.
เออ เซต S A S ปืนพกไม่จอเกาะ ยิงก็เบาไอ้เหี้ยเก็บเสียงนะหัวพอว่าหน่อยถ้าไม่มีหมวกเนี่ย เกาะด้วยไม่มีเกาะยิงอยู่ มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ ไอซีเอ็นมีทูมัดนะแมน อันนี้แบกกับ โอ้ยสัตว์เอ้ยช้าเกินไอ้ไอ้ฉลามเหี้ย อืม ของสิบห้าแล้วก็ซอย จืดไม่ได้กินนาน โอ้เหนียวคอ โอ้โหไอ้เหี้ยเสมอแล้วมั้งเนี่ยเหี้ยเออ นี่กูว่าแล้วโอ้ เล่นอย่างเยอรมันปิด ผ้าปิดปากบ่อย บอกเลยวะ ได้กล่องสิบบาทเมื่อวานนะเออ ได้กระบอกแล้ววะ งั้นอ่ะเออ โอเคฮะโอ้